ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ บ้านเราก็หลายพื้นที่เจอฝนเลย อย่างที่บึงกาฬปรากฏว่าเกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขาภูวัวลงมาที่น้ำตก แล้วนักท่องเที่ยวเขากำลังเล่นน้ำกันอยู่พอมีน้ำป่าหลากลงมาแบบนี้ต้องเก็บของหนีตายกันจ้าละวัน แล้วก็มีบางส่วนที่ไปติดกับโขดหินทำให้กู้ภัยต้องรีบเข้าให้การช่วยเหลือค่ะ หน้าน้ำหน้าฝนเนี่ยไปเล่นน้ำตกระมัดระวังกันหน่อยนะคะน่ากลัวมาก
โอ้น่ากลัวนะน้ำแรงมากเลยนะฮะ
นี่เป็นน้ำป่าที่หลากลงมานะคะแล้วไหลลงมาที่น้ำตกถ้ำพระค่ะภาพเหตุการณ์ขณะนักท่องเที่ยวจำนวนมากเขากำลังเล่นน้ำกันอยู่ภายในน้ำตกถ้ำพระที่บึงกาฬตอนแรกก็สนุกสนานเลยค่ะท่ามกลางบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำเพราะว่ามีฝนตกลงมาด้วยจนเจ้าหน้าที่เขาต้องแจ้งเตือนบอกหยุดก่อนหยุดเล่นก่อนเพราะกลัวว่าน้ำป่าเนี่ยจะไหลหลากลงมาเตือนไม่ทันขาดคำคุณผู้ชมค่ะปรากฏว่าแป๊บเดียวก็มีน้ำป่านี่หลากลงมาจากเขาภูวัว
ครับ
ทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเขาต้องหนีตายคือรีบปีนขึ้นที่สูง แล้วก็มีบางส่วนนะคะที่ไปติดอยู่โขดหินแล้วโขดหินที่ว่าเนี่ยมันอยู่กลางน้ำตกสิคะ
ครับ
เอาคราวนี้กลับไม่ได้เข้าฝั่งไม่ได้เจ้าหน้าที่ต้องรีบตะโกนให้นักท่องเที่ยวอยู่ในที่สูงก่อนแล้วเข้าให้การช่วยเหลือจนสามารถนำตัวนักท่องเที่ยวเนี่ยออกมาจากโขดหินกลางน้ำตกได้ทั้งหมด
ครับ
ก่อนที่ตอนนี้ต้องสั่งปิดน้ำตกถ้ำพระเป็นการชั่วคราวนะคะ
ครับที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของบึงกาฬ
ปล่อยให้เข้าไปเล่นไม่ได้แล้วค่ะ ใช่
แล้ววันหยุดยาวด้วยคนไปเที่ยวเยอะปกติที่เราเห็นน้ำเมื่อครู่เนี่ยจะเป็นลานหิน
ค่ะ ค่ะ
เป็นพื้นหินและน้ำจะไหลลงร่องหินนะครับแต่ว่าเนี่ยฮะน้ำเต็มพื้นที่ไปหมดเลย